ไปไม่ได้แล้วนะครับ มันมีน้ำท่วมขังนะครับ กลับดีกว่า กลับทางเดิม
ในเช้าของวันนี้ผมมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครนายก มีเป้าหมายอยู่ที่เขาหล่นผจญภัย ผมได้ของเล่นใหม่มาคือโดรน DJI Mini SE ก็เลยว่าจะลองเอาไปฝึกบิน ดูเหมือนว่าวันนี้สภาพอากาศจะเป็นใจให้กับเรา ผมใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งก็มาถึงเป้าหมาย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาหล่นผจญภัยนะครับ ดูเหมือนว่าสะพานจะถูกไฟไหม้ ก็จะมีทางเดินเล็กๆนะครับ ด้านล่างนะครับให้เราเดิน ไปนำทางหน่อยพ่อหนุ่ม Let's go.
ในช่วงเวลา 7 โมงเช้าที่เขาหล่น แสงแดดกำลังสาดส่องลงมา ทำให้ผมคาดเดาได้ว่าสภาพอากาศวันนี้น่าจะร้อนแน่นอน
ครั้งแรกนะครับกับการฝึกบินโดรนของผม ก็เอามาบินที่เขาหล่นผจญภัยนะครับ
เขาหล่นผจญภัยเป็นจุดชมวิวที่สวยของจังหวัดนครนายกอีกแห่งหนึ่ง มีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าและป่าโปร่ง ซึ่งอยู่ติดกับเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยรองท้องด้วยขนมปังกับน้ำผึ้ง ผมเดินลัดเลาะและสำรวจพื้นที่ไปเรื่อยๆ กับบรรยากาศที่เงียบสงบ มาเที่ยวบริเวณนี้ผมแนะนำให้มาแต่เช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็น เพราะว่าถ้าช่วงสายมาอากาศจะค่อนข้างร้อน เป้าหมายของผมต่อไปก็คือหาที่แวะกินข้าว แล้วก็จะไปเจอกันอีกทีที่อ่างเก็บน้ำวังบอน ระหว่างทางผมแวะมาไหว้พระที่วัดชำนาญรังสรรค์ ซึ่งอยู่ระหว่างทางผ่านของเราพอดี ผมเปิด GPS ขับลัดเลาะมาตามเส้นทางชนบท เสพบรรยากาศธรรมชาติสองข้างทางในช่วงฤดูฝนที่มีแต่สีเขียว
เรากำลังจะไปอ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ แต่ GPS บอกอีก 800 เมตร เลี้ยวขวา แล้วให้ไปทางแบบนี้ ใช่ป่ะ เด่นผมแล้ว <laughs> เราสุดทางปูนอยู่ตรงนั้นนะครับ สุดทางปูนตรงนั้น แล้ว GPS บอกว่าให้วิ่งอีก 800 เมตร เลี้ยวขวา ทางนี้ก็ตันนะครับ ไปไม่ได้ เหลือทางเดียวนะครับ ทางนี้ ก็เดี๋ยวลองขับเข้าไปดูแล้วกัน ไม่ได้ยังไงค่อยออกมา
ผมบิดมอไซค์เข้าไปในป่ากับเส้นทางที่ไม่ค่อยคุ้นชิน โดยมีความหวังว่าเราจะเจอเส้นทางที่ดีที่รอเราอยู่ด้านหน้า แต่ยิ่งขับลึกเข้าไปเท่าไหร่ เส้นทางเริ่มเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ
ไปไม่ได้แล้วนะครับ มันมีน้ำท่วมขังนะครับ กลับดีกว่า กลับทางเดิม
ผมขับรถย้อนออกมาอีกทางหนึ่ง กับระยะทางที่เพิ่มมาอีกประมาณ 10 กิโลเมตร
เราก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ
อ่างเก็บน้ำวังบอน เป็นอ่างเก็บน้ำที่ติดอยู่กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พื้นที่รอบๆยังคงความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ แถมในช่วงฤดูน้ำหลากยังมีเรือให้พายเล่นชมน้ำตกวังบอน จากนั้นผมก็ได้มุ่งหน้าเข้าสู่เขตจังหวัดปราจีนบุรี อีกสถานที่หนึ่งที่อยู่ไม่ห่างอ่างเก็บน้ำวังบอน ก็คืออ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้อง
ตอนนี้ผมมาเดินชมวิวอ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้องนะครับ ออกจาก อ่างเก็บน้ำวังบอนมาประมาณ 5 กิโลเมตร ตรงนี้อยู่ติดกับด่านเนินหอมนะครับ ด่านขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีนะครับ
อ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้อง เป็นพื้นที่กักเก็บน้ำที่อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อีกเช่นเคย สามารถกักเก็บน้ำได้ถึง 26 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อช่วยเหลือราษฎรบริเวณที่ราบเชิงเขาใหญ่ในช่วงฤดูแล้ง วันนี้ผมขับรถเที่ยวนครนายกปราจีนบุรีตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับ ก่อนกลับเข้าบ้านผมก็เลยแวะกราบสักการะท้าวเวสสุวรรณวัดแจ้ง ณ อำเภอประจันตคาม แถมยังอยู่ติดกับรางรถไฟที่แล่นจากตัวเมืองปราจีนบุรีไปยังอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว